เราจะไปดูสถานการณ์ในตะวันออกกลางผ่านสายตาของอาจารย์ดร.ศราวุฒิอารีครับสวัสดีครับอาจารย์ศราวุฒิครับ
สวัสดีครับคุณว่าท่านผู้ชมผู้ฟังครับ
ถ้าเรามองไปที่เหตุการณ์การเลือกตั้งของสหรัฐเป็นโค้งที่สำคัญมากของสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็ต้องถือว่าช่วงนี้เป็นโค้งสุดท้ายจริงๆ10วันและเหตุการณ์ในตะวันออกกลางมันก็เข้มข้นขึ้นจริงๆซะด้วยอาจารย์ประเมินอย่างไรบ้างครับอาจารย์ศราวุฒิครับ
ใช่ครับขณะที่เรากำลังเดินหน้าสู่การเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะเราก็เห็นสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะทั้งสนามในดินแดนฉนวนกาซาและก็ในเลบานอนคุณวาดครับวันนี้เนี่ยที่กาซามันเข้มข้นมากนะฮะแล้วผมคิดว่ามันจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้สหรัฐอเมริกาภายใต้โจไบเดนพรรคเดโมแครตเนี่ยนะฮะลำบากนะเพราะว่า ในกาซาเนี่ยอิสราเอลได้ ทำแผนนะครับคือทำตามแผน General Plan
อือฮึ
นะเป็นแผนของนายพลนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วแผนนี้เนี่ยได้วางไว้ตั้งนานแล้ว นะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถูก implement นะครับคราวนี้เนี่ยมันก็ถูกนำมาปฏิบัติใช้ นะครับเพราะว่า หลายฝ่ายทางการทหารทางด้านความมั่นคงของอิสราเอลก็มองว่า กองทัพของอิสราเอลตลอดช่วง1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการจัดการกับฮามาสการยึดครองกาซาแบบเบ็ดเสร็จหรือว่าการ เอาตัวประกันออกมานะครับเพราะฉะนั้น นับจากนี้ต่อไปเนี่ยแผน General Plan เนี่ยจะต้องถูกนำมาใช้นั่นก็คือการ ปิดล้อมทางตอนเหนือของดินแดนฉนวนกาซา ปิดล้อมแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับมันมีอยู่2ขั้นตอนครับคุณวาดครับหนึ่งก็คือการไม่ให้ความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมอาหารยารักษาโรคอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะเข้าไปในทางตอนเหนือของดินแดนฉนวนกาซา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็สร้างไอ้ corridor ระเบียงขึ้นมาเป็นถนนที่เรียกว่าเนสริมนะครับกั้นระหว่าง กาซาเหนือกับกาซาใต้
ครับ
นะครับแล้วพร้อมกันนั้นเนี่ยก็มีการถล่มโจมตีทางอากาศนะครับในทางตอนเหนือของกาซา นะครับตอนนี้มีคนอยู่ในทางตอนเหนือของกาซาเนี่ยประมาณ 400,000 คน นะฮะแล้วก็อิสราเอลก็ ประกาศให้คนเหล่านี้เนี่ยอพยพไปอยู่ทางตอนใต้นะพูดง่ายๆก็คือเคลียร์คนทั้งหมดจาก ดินแดนทางเหนือของกาซาเนี่ยไปอยู่ทางใต้
อือฮึ
แล้วก็ขั้นตอนที่2ก็คือเมื่อประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยนะฮะอิสราเอลก็จะประกาศให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ปิดทางการทหาร นะฮะ
ครับ
แล้วในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยนะฮะถ้าใครติดตามข่าวเราก็จะเห็น พวก Jewish settler หรือผู้ตั้งถิ่นฐานชาวยิวเนี่ย
อืม
มาจัดประชุมกัน
ครับ
นะใกล้ชายแดนของกาซานะครับแล้วก็พร้อมกับมีข้อสรุปว่ากาซาในอนาคตทางตอนเหนือเนี่ยนะฮะ
อืม
จะกลายเป็น การตั้งนิคมชาวยิวแห่งใหม่
โอ้
นะนี่คือสถานการณ์แล้วก็ปรากฏว่าวิกฤตมนุษยธรรมร้ายแรงมากในกาซาตอนเหนือ
ครับ
คือแผนนี้เนี่ยมีการ implement ประมาณ 20 วันละ นั่นหมายความว่าอาหารยารักษาโรคอุปกรณ์ทางการแพทย์อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเข้าไปตรงนั้นได้เลย
อืม
นะแล้วก็ผู้คนยังถูกถล่มโจมตีทางอากาศนะฮะเด็กใน กาซาตอนเหนือก็มีอยู่เยอะมากนะฮะสภาวะอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
คุณวัดครับ
ครับอาจารย์ครับแล้ว UN ว่าไงบ้างครับอาจารย์เพราะแน่นอนว่าคือในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางเหนืออิสราเอลหรือตรงกาซาเนี่ยคือ UN ก็มีบทบาทอย่างยิ่งแล้วเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่แน่นอน UN ประณามหรือ UN ก็พยายามจะมีบทบาทตลอดมาก็พยายามเห็นบทบาทแต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรได้ไหมครับเพราะว่าเหตุการณ์กำลังเข้มข้นขนาดนี้ครับอาจารย์ครับ
หน่วยงานต่างๆของ UN ในกาซารวมถึงทางภาคเหนือก็ถูกโจมตีครับคุณว่าครับ
อ่าใช่อ่า มี
โรงเรียนของสหประชาชาติที่มีค่ายผู้ลี้ภัยอยู่เต็มไปหมดอยู่ที่นั่นเนี่ยนะฮะ
ยิงเข้าไป อืมครับ ครับ
ก็ถูกโจมตีเหมือนกันนะเมื่อสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าใครติดตามข่าวเนี่ยแม้แต่สหรัฐอเมริกาเองเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ก็ต้องออกมายื่นจดหมายผ่านจดหมายที่เป็นส่วนตัวของรัฐมนตรีต่างประเทศ
ฮะ
ของสหรัฐอเมริการัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยยื่นร่วมกันนะว่าถ้าหากว่าอิสราเอลไม่ส่งความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมเข้าไป ในกาซาเนี่ยนะฮะในทางตอนเหนือเนี่ยเขาจะประเมินเรื่องของการส่งอาวุธให้กับอิสราเอล
ครับ
คือในอนาคตอาจจะ เปลี่ยนนโยบายละ
ฮะ
จำกัดเรื่องของอาวุธที่จะส่งไปให้กับอิสราเอลนะฮะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยอิสราเอล ก็ละล้าละลังนะแล้วก็ สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้ความช่วยเหลือบางส่วนนิดๆหน่อยๆเนี่ยเข้าไป
อือฮึ
นะคือผมจะชี้ว่าจริงๆแล้วสหประชาชาติเนี่ยไม่ได้ มี leverage หรือมีอำนาจอิทธิพลในการที่จะไปกดดันอิสราเอลเลย
อือฮึ อืม ครับ
นะฮะสหรัฐอเมริกามีครับ
ครับ
นะแต่ว่าไม่ทำนะฮะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เห็นว่าอิสราเอลต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางส่วนนะครับอันนี้เนี่ยเป็นภาพที่ผมคิดว่าเราเห็นชัดเจนครับ
อืม อืม ครับอาจารย์เคยชี้ประเด็นว่าอเมริกาเนี่ยแน่นอนว่าในรัฐบาลของ ประธานาธิบดีไบเดนก็จะเห็นว่าพูดอย่างทำอย่างหมายความว่าเอาพูดละว่าอยากจะ two state solution อยากให้หยุดยิงแต่สุดท้ายมันไม่สำเร็จและอาวุธก็ยังส่งเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าพูดอย่างทำอย่างก็ไม่ได้ไกลจากข้อเท็จจริงแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้คือบลิงเคนก็เดินทางเข้าไปในเหตุการณ์ในพื้นที่บริเวณนี้แล้วก็เดินทางไปที่ ไปที่กาตาร์อย่างที่เราก็เห็นรายงานข่าว ขณะเดียวกันคือไบเดนเองก็กำลังจะหมดสมัยก้าวสู่ระหว่างทรัมป์กับแฮร์ริสซึ่งแฮร์ริสเขาก็พยายามจะเอาตัวออกห่างจากคุณไบเดนหมายความว่าเขาพยายามจะเป็นตัวของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ทราบว่าจะพ้นหรือไม่พ้นในสายตาของคนอเมริกัน แต่เดี๋ยวเราขอดูเหตุการณ์ในตะวันออกกลางก่อนนะครับ การเยือนของบลิงเคนในรอบนี้ไปถึงกาตาร์หรือว่าไปคุยกับ อิสราเอลเนี่ยมันจะส่งผลอะไรในโค้งนี้ไหมครับ
คือ เราทราบดีว่าบลิงเคนขณะนี้เนี่ยก็คงจะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำให้การเดินเกมของตัวเองมีผลบวกต่อการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ
อือฮึ ครับ
การมาเยือนในตะวันออกกลางครั้งนี้เป็นครั้งที่11แล้วครับ
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ทุกครั้งที่มาเยือนเนี่ยนะฮะก็ล้มเหลวตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาล้มเหลวในเรื่องของการเจรจาทำข้อตกลงหยุดยิงในตะวันออกกลาง
ครับ
นะฮะเพราะว่าอิสราเอลไม่ยอมรับนะครับเมื่อใดก็ตามที่ข้อตกลงจะถึงใกล้จะประสบความสำเร็จเนี่ยนาทันยาฮูก็จะกลายเป็นอุปสรรคแล้วก็ไม่ยอมที่จะลงนาม
อืม
นะครับอันนี้คือปัญหาแรกนะครับ
ครับ
ทีนี้ บลิงเคนเนี่ยนะครับมาครั้งนี้เนี่ยนะฮะก็เช่นเดิมนะครับ มันเป็นการมาในช่วงเวลาที่ ยะฮยาซินวาเนี่ยเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้ว
อืม ครับ
แล้วเราก็เห็นท่าทีของสหรัฐอเมริกาก่อนหน้านี้นะครับว่า เขามองว่าสถานการณ์ขณะนี้มันเอื้อต่อการพูดคุยเจรจาหยุดยิงในดินแดนฉนวนกาซานะบอกกับอิสราเอลบอกกับโลกว่าตอนนี้อิสราเอลประสบความสำเร็จแล้วนะสามารถที่จะจัดการกับผู้นำสูงสุดของฮามาสแทบที่จะไม่มีผู้นำของฮามาสหลงเหลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการที่จะทำข้อตกลง หยุดยิงนะครับแล้วเขาก็เดินทางมา
อืม
วิธีคิดของตะวันตกแบบนี้หมดเลยครับคือคิดว่าตอนนี้ฮามาสไร้เที่ยวเล็บละนะหัวหน้า
อืม
ผู้นำของเขาถูกสังหารหมดเรียบร้อยแล้ว
อืมฮึ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นช่วงเวลาที่จะผลักดันให้เกิดทำข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกันบลิงเคนก็มาที่ตะวันออกกลาง
อืม
แล้วก็มาเจอกับผู้นำอิสราเอลซาอุดิอาระเบียรวมถึงล่าสุดก็คือกาตาร์ในกาตาร์เนี่ยนะฮะก็ออกมาแถลงร่วมนะฮะว่าวันนี้เนี่ยถึงเวลาที่จะมีการทำข้อตกลงหยุดยิงการเจรจาจะเริ่มต้นอีกขึ้นอีกครั้งจริงๆแล้ว
ครับ
นายกรัฐมนตรีของกาตาร์ก็ออกมาพูดในลักษณะเดียวกันบอกว่าการเจรจาจะฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในไม่กี่วันข้างหน้านี้
ครับ ครับ
แต่ว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่เนี่ยนะฮะอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจับตามองกันต่อไปเพราะว่าสิ่งที่เราเห็นขณะนี้เนี่ยสถานการณ์มันหนักขึ้นนะฮะ
อืม
มันไม่มีเงื่อนไขของการจะนำไปสู่สันติภาพเลยอิสราเอลยังจัดการกับประชาชนคนในกาซาอย่างหนักแล้วก็ยังขยายความรุนแรงเข้าไปในประเทศเลบานอน นะฮะล่าสุดเนี่ยก็ไป ไปถล่มโจมตีโรงพยาบาล
อืมอืม
นะครับในประเทศเลบานอนนะฮะอิสราเอลบอกว่าเฮ้ยไอ้ใต้ฐานของโรงพยาบาลเนี่ยมันมีเงินมีทองของฮิสบุลลอฮ์เก็บเอาไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ครับ อืม ครับ
ก็ไปถล่มโจมตีปรากฏว่า ในการถล่มโรงพยาบาลของอิสราเอลเนี่ยมันไม่เหมือนที่กาซา
ครับ
อิสราเอลถล่มโรงพยาบาลเนี่ยมันไม่มีหน่วยงานอิสระไหนเข้าไปตรวจสอบได้
อืม
นะเพราะว่าทหารของอิสราเอลเนี่ยอยู่เต็มพื้นที่กันไปหมดเลยในกาซาแต่ในเลบานอนเนี่ยมันแตกต่างครับคุณวาดครับ
ครับ
นะในเลบานอนเนี่ยพอถล่มโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยมีหน่วยงานอิสระเข้าไปตรวจสอบเลย นะแล้วก็บอกว่ามันไม่จริงมันไม่มีไอ้ อะไรทั้งนั้นที่อิสราเอลอ้างนะเพราะฉะนั้น สนามในเลบานอนเนี่ยมันจะเป็นสนามเปิดโปงความจริง นะทุกสิ่งทุกอย่างที่อิสราเอลอ้างเนี่ย มันไม่เป็นความจริงทั้งนั้นเลย
อือฮึ
นะสิ่งที่อิสราเอลทำขณะนี้ก็คือการทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะในประเทศเลบานอน หลายคนก็ถามว่าแล้วอิสราเอลต้องการอะไรนะฮะ
ครับ
นักวิเคราะห์บางคนเขาสรุปออกมาเลยว่า อิสราเอลเป็นประเทศที่ต้องการที่จะขยายดินแดนของตัวเอง
อืม ครับ
และภาคใต้ของเลบานอนก็จะเป็นส่วนหนึ่ง ของดินแดนที่อิสราเอลต้องการที่จะขยายออกไป
อืม ครับครับดังนั้นถ้าตามที่อาจารย์ศราวุฒิ รายงานเมื่อสักครู่เนี่ยพอเห็นภาพที่วิเคราะห์ออกมาว่าการที่เขากำลังจะเข้าไปตั้งถิ่นฐานลุกพื้นที่เข้าไปในกาซาก็เหมือนกับที่เขาทำในเวสต์แบงก์ก็อย่างที่เราทราบกันตลอดว่าเขาก็รุกพื้นที่เข้าไปจนกระทั่งเวสต์แบงก์ประมาณสัก1 ใน 3เนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ของเขาซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเป็นพื้นที่ของชาวปาเลสไตน์แต่ขณะเดียวกันด้านเหนือก็เช่นเดียวกันทีนี้เราเห็นภาพแล้วตอนนี้มันรุนแรงเข้มข้นขึ้น แต่อาจารย์ครับผมก็เห็นรายงานว่าทางฮูตีเนี่ยยิงไฮเปอร์โซนิกเข้าไปที่เทลอาวีฟตอนนี้มันเป็นยังไงฮะคือมันยิงเข้าไปจริงๆใช่ไหมแล้วมันมีผลของประชาชนที่นั่นอะไรยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ เราเห็นข่าวนะครับ
ฮะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราเห็นข่าวว่าทางสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเนี่ยเข้าไปถล่มโจมตีในประเทศเยเมนครั้งใหญ่เลย
อืม
ใช้ไอ้บอมขนาดใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาไม่เคยใช้
อ่าใช่ครับ ครับ
มาหลายปีแล้วเนี่ยนะครับไปถล่มในเยเมน
ฮะ ครับ ฮะ
แล้วก็คิดว่าศักยภาพทางการทหารของฮูซี่เนี่ย จะลดน้อยถอยลงแต่การที่เขาสามารถที่จะยิงไฮเปอร์โซนิกเข้ามาในเทลอาวีฟแล้วก็สร้างความเสียหายได้อย่างนี้เนี่ยนะฮะนั่นหมายความว่าฮูซี่
ฮะครับ อืม ฮะ ครับ อืม ยังมีอิทธิฤทธิ์อ่าครับครับ
ยังต่อสู้อยู่นะฮะและยังพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอิสราเอลและก็สหรัฐอเมริกาในภูมิภาคตะวันออกกลางนะครับคือวันนี้ผมคิดว่า
ฮะ
สถานการณ์มันค่อยๆยกระดับขึ้นไปนะฮะแล้วเราเห็นตัวแสดงมากมายในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ครับ ครับ
วันนี้เราเห็นฮูซี่เราเห็นกองกำลังติดอาวุธในอิรักซีเรียที่พร้อมสู้กับสหรัฐอเมริกาแล้วก็อิสราเอลเราเห็น กลุ่มฮิสบุลลอฮ์นะครับแล้วเราก็ เห็นอิสราเอลพยายามที่จะเข้าไปถล่มโจมตีตามประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับจริงๆถ้าย้อนกลับไปมอง Greater Israel ที่เป็นนโยบายของขบวนการไซออนิสต์ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะฮะ
ครับ
ดินแดนของอิสราเอลเนี่ยมันจะอยู่ ตั้งแต่ แม่น้ำไนล์จนถึงแม่น้ำ
อืม
ยูเฟรติสนั่นหมายความว่ามันจะกินดินแดนตั้งแต่ ประเทศอียิปต์บางส่วนนะครับไล่มาจนถึงเลบานอนซีเรียอิรักนะครับแล้วก็รวมถึง
อืม ครับ ห้า
อีกบางดินแดนอีกบางส่วนนะในภูมิภาคตะวันออกกลางนะเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
สงครามมันจะไม่หยุดลง
อืมอืม
หมายความว่าถ้าวันนี้อิสราเอลกำลังเดินหน้าเพื่อที่จะ
ขยายดินแดน
ปูนฟินหรือว่าขยายดินแดนของตัวเองให้มันเป็นไปตามกรอบแนวคิด
อืมอืม ครับครับ
พื้นฐานของขบวนการไซออนิสต์ในศตวรรษที่
ห้า
19 เนี่ยนะฮะ
ครับครับ
ผมคิดว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางขณะนี้มันล่อแหลมมาก มันจะนำไปสู่สงครามใหญ่ในระดับภูมิภาคได้
ครับ
นะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าหากว่า คือดินแดนต่างๆทุกดินแดนที่เรียนมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกับอิหร่านทั้งสิ้นเลย
อืมอืมอืม
นะเพราะว่ามันคือพื้นที่ทับซ้อนที่อิหร่านเองก็มีอิทธิพลเหนือดินแดน
เหล่านี้อืมอืม
พวกนั้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นอิรักก็ดีภาคใต้ของเลบานอน
ครับ
ซีเรียอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
นั่นหมายความว่านี่คือจุดปะทะของอิสราเอลแล้วก็ประเทศอิหร่าน
ฮะ
นะครับคืออิสราเอลจะไม่สามารถที่จะเอาชนะ
ครับ
ดินแดนต่างๆเหล่านี้ได้นะครับถ้าหากว่ายังมีอิหร่านอยู่
ฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยสิ่งที่สำคัญก็คือการเผชิญหน้ากันระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยแหละครับ
อือฮึอาจารย์ครับทีนี้เราเห็นสถานการณ์แล้วว่าภาพรวมก็คือ อิสราเอลยังเดินไปตามแผนใหญ่ของเขาซึ่งเป็นแผนดั้งเดิมคือการขยายดินแดนอย่างที่อาจารย์ศราวุฒิกรุณาเล่าให้ฟังในขณะเดียวกันตอนนี้มันเข้มข้นขึ้นและแน่นอนมันสะท้อนกลับไปถึงการเลือกตั้งในอเมริกาอาจารย์ศราวุฒิเคยวิเคราะห์ไว้ว่า กลุ่มมุสลิมอเมริกันคือชุมชนมุสลิมต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ออกไปเลือกทั้งแฮร์ริสและทรัมป์ จนถึงนาทีนี้ทิศทางนี้ยังเป็นอย่างนั้นไหมครับ และเขายังเกาะกลุ่มกันแน่นเขาจะโหวตไปในทิศทางเดียวกันหรือจะไม่โหวตหรือจะไม่ออกเสียงคือตอนนี้เหลืออีก10วันเท่านั้นเขามีทีท่ายังไงกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับส่วนแรกเนี่ยคือเบื่อหน่ายเรื่องของสงครามที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางและนโยบายของสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยผมคิดว่าคงจะไม่ออกไปเลือกอันเนื่องมาจากว่า ทั้งสอง พรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตก็ดีหรือรีพับลิกันเนี่ยก็มีนโยบายสนับสนุนอิสราเอลไม่ได้แตกต่างกันนะเพราะฉะนั้นบางส่วนเนี่ยก็จะไม่ออกไปนะครับแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็อาจจะออกไป
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าออกไป สกัดกั้นไม่ให้ทรัมป์ขึ้นมา
อืม
นะฮะเพราะว่า
อืม
คนอเมริกันมุสลิมบางส่วนเนี่ยนะเขามองว่า นโยบายของทรัมป์เนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับตะวันออกกลางมากกว่า
ครับ
นะครับคือจากประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราเห็น
อืม
ชัดเจนจริงๆแล้วสถานการณ์ความขัดแย้ง ล่าสุดที่มันเกิดขึ้นในตะวันออกกลางเนี่ยส่วนหนึ่งมันก็เป็นผลมาจากในยุคของทรัมป์
ครับ
เรื่องที่เรื่องไปประกาศให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล
อืมอืม
เรื่องของการโจมตีสังหารกอซิมสุไลมานี
นายพลสุไลมานี อาครับครับ
เรื่องของการเอาดินแดนต่างๆในเวสต์แบงก์เนี่ยนะฮะจะมอบให้กับอิสราเอลผ่าน
ครับ
การทำข้อตกลงที่เรียกว่า Deal of the Century
อือฮึครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้น คนอเมริกันบางส่วนนะก็มองว่าโอ้ทรัมป์เนี่ยเป็นอันตรายเพราะฉะนั้น ไป สนับสนุนแฮร์ริสดีกว่า
อืมฮึ
นะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยแฮร์ริสก็พูดออกมาตามตรงนะว่า เธอต้องการเห็นการหยุดยิง
อืมฮึฮึ
ในดินแดนฉนวนกาซา
อืม
นะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ไม่ว่าแฮร์ริสหรือทรัมป์จะขึ้นมาเนี่ยนะฮะสถานการณ์ในตะวันออกกลางก็คงจะยังไม่
ทรัมป์ อืม
ลดเลาเบาบางลงนะครับวันนี้เราก็คงจะต้องจับตามองแฮร์ริสนะว่าแฮร์ริสจะกดดันอิสราเอลได้มากน้อยแค่ไหนนะเพื่อที่จะไม่ให้
อืมอืม ครับ
ขยายความรุนแรงขยายพื้นที่ของ สงครามออกไปในภูมิภาคตะวันออกกลางทั่ว
ครับ
นะคือพูดง่ายๆก็คือว่าความหวังเนี่ยวันนี้ผมคิดว่า แฮร์ริสเนี่ยอาจจะ ทำให้สถานการณ์ลดเลาเบาบางลงได้
อืม
นะครับ
ครับเสียงทุกกลุ่มในอเมริกาตอนนี้สำคัญมากเพราะว่าสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ยมันคู่คี่ที่สุดในรอบหลายสิบปีนี้ก็ว่าได้ก็ต้องถือว่าเป็นการชิงประธานาธิบดีที่เข้มข้นที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะต้องติดตามเช่นเดียวกันเพราะว่าทั้งหมดมันมีผลกับโลกเพราะอเมริกาก็เป็นพี่ใหญ่และแน่นอนว่าความตึงเครียดในตะวันออกกลางมันก็จะส่งผลไปในทั่วโลกได้ถ้าสงครามมันยกระดับขึ้นวันนี้กราบขอบพระคุณอาจารย์ศราวุฒิอย่างสูงครับ